สองลำไม่ไหวไม่ไหวแล้วเนี่ย Hello what's up guys อยู่ผม เจ เอ็กซ์ บอลบอลนะครับวันนี้อยู่กับเจ้า F หนึ่งสองหก เรือฟรีเกตที่ดีเกือบจะที่สุดแล้ว เพราะว่ามีแค่สองลำนะในเกม tier สามนะ เป็นเรือฟรีเกตที่โคตรเฟี้ยวเลย เพราะว่ามันมีสี่ปืนระเบิดครับ ยิงแบบหมุบหนับหนุบหนับนะฮะ วันนี้ผมติดกับ Scap Naval สองลูกแล้วก็ เอช พี เจ สี่สิบห้า บี นะครับ เอ ยี่สิบสอง ยิงแรง ยิงระเบิด ยิงปุ้งปังปุ้งปัง แล้วก็ เอช พี เจ ไว้ยิงสกัดทั่วไปนะนะเป็น auto gun แล้วก็สกัดได้ด้วย แล้วก็ เอ เอ ใช้เป็นกาปันนะครับฟินิกนะฮะ ความโหดเหี้ยมมันเป็นยังไงเราไปดูในเกมกันเรา วี เอส สองสอง นะฮะ ไปกับน้อง Septicon Easy Thailand นะฮะ ไปดูกันว่ารอดไม่รอดนะฮะ ไป ไปดูกัน ไปกัน โยโย่ตอนนี้อยู่ในโลกของผม บอนบอลโอ้โห บอกพอพอ ว้า Hello man yeah hi say hi นะ เดี๋ยวเราจะตรงเข้าไป ยิงเรือบรรทุกเครื่องบินเขาก่อนดีไหม หรือว่ายิงเรือเขาก่อนดี ยิงเรือเขาก่อนดีกว่า เพื่อเราจะได้ปลอดภัยนะครับ โอ้ bomber เขาจะเอาผมไม่ได้เลยวะเนี่ย ว่าไงอ่ะ นายอาจจะยังไม่รู้ว่าฉันเนี่ย yo man ฉันเนี่ยโหดมากเลยนะ ใครๆก็แบบบอกว่าฉันโหดเหลือเกิน ฉันโหดมากเลย ฉันไม่อยากทำนายเลยอ่ะ แต่ฉันต้องทำไหวเพื่อน love นะ มันเป็นกฎกติกาที่ฉันต้องจัดการนายก่อนที่นายจะไปฆ่าพวกเราเนี่ย นายไม่รู้สินะว่าเรือนายกำลังแย่น่ะ ไม่รู้ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะสาธยายความโหดของฉันเอง ฉันบอกเลยว่าฉันโหดมากนะ นายอาจจะไม่ทันรู้เรื่องเลยก็ได้ตอนนายตายแล้วน่ะ โอ้ ฉัน ฉันตาตาย โอ้ เกือบไม่ตาย เกือบไม่รอด <laughs> เอาเรื่อง เอาว่ะ เอาว่ะ คนไทยปะเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่คนไทยแน่นอน เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อน จะได้เดินทางสะดวก ซี วี ว่ะ ทางนู้น โอเค เดี๋ยวเราฉีกซ้ายเล่นอเล็กก่อนเลย โอ้ ชื่อเหมือนบอทเลยอเล็ก ชื่อสั้นอย่างวะ อเล็ก อเล็กแล้วเพื่อนนายทำอะไรอยู่อเล็ก เอาเฮลิคอปเตอร์มา spot แล้ว ฉันเคลียร์ให้ ฉันคำนวณไว้หมดแล้วอเล็ก Q C V The H P J ไอมิไซลิมหนึ่งศูนย์เจ็ด What What อุ้ย เอาว่ะ สองลำไม่ไหวนะเนี่ย สองลำไม่ไหวนะเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย สองลำไม่ไหวนะเนี่ย เอาลำหลังก่อนก็ได้ สองลำไม่ไหว ไม่ไหวแล้วเนี่ย ทำไมเล่นเหมือนบอทเลยวะ อะไรวะ อะไรวะน่ะ อ๋อเวลสิบห้า มา มันอยู่ไหนวะ ซ้ายขวา ไม่รู้ว่าเปิดเจออะไรยิงอันนั้นก่อน เป็น โอ้อุยนอฟ โอ้ เวลห้าสอง ไม่ธรรมดา อุยนอฟไปก่อนเลย เป้าหมายฉันคือลำนู้นเว้ย เป้าหมายฉันคืออันนู้น หรือเป้าหมายฉันคืออันนี้วะเนี่ย ไถไปเลยดีกว่า เวลห้าสองวะเนี่ย ทำไมเวลห้าสองแตกไวจัง เอาเรื่องว่ะ ขนลุก <laughs> ไม่มันโหดอย่างนี้วะเนี่ย เอาอีกแล้ว มีซีวีปะเนี่ย ซีวีลำหนึ่ง ซีวีน่าจะเกิดไหน น่าจะเกิดฝั่งนี้นะ เฮ้ย ซีวีเกิดฝั่งนู้นเว้ย ตึกบัง ตึก ตึกนี้บัง เคลียร์ตึกนี้ก่อน โอเค เคลียร์แล้ว น่าจะได้เรื่องอยู่ อะไรจะเอาใช่ไหมฮะ เอ็งจะเอากับพี่ใช่ไหมฮะ เอ็งจะเอากับข้าใช่ไหม หนีไปแล้ว ไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้วดิ จะซูมไม่ชอบการซูมของเกมนี้เลยแบบมันไม่คืนกล้องเองอัตโนมัติให้ด้วยนะ ต้องแบบ จะหนีไปไหนล่ะอยู่กับฉันก่อน จอดรอยิงเลยยิงฟรีเกมมิ่ง เคลียร์นะฮะ เราจัดลำนี้ต่อจีนร้องอ่ะจีนมีร้องอ่ะไม่เอาเงิน เอฟ หนึ่งสองหกมาเก็บอ่ะ มีร้องอ่ะบอกเลย เออมีร้องอ่ะ <laughs> กูแรงจริงนะครับ เอฟ หนึ่งสองหกอ่ะ ผมแบบเถียงไม่ออกจริงมันโหดจริง โอ้โคตรเทพเลย เอฟ หนึ่งสองหก ปะทะ สองสองนี่มันกินขาดจริงๆนะครับ โอเคไปแล้วฮะทุกคนถ้าชอบนะฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะฮะผมอัดเป็นสิบเกมเลยนะอัดเป็นชั่วโมงนะฮะนะแต่ผมเสือกลืมกดอัดครับก็เลยมาได้เกมท้ายๆแทนนะครับ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณไอ้ Decepticon Easy Thailand เนี่ยนะฮะแล้วไว้เจอกันใหม่โชคดีเจอปืนครับผมสวัสดีครับ